กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรี มุ่งมั่นเสริมสร้างนักวิจัย นักประดิษฐ์ นักคิดค้น และพัฒนาด้านเทคโนโลยี โดยเน้นกระบวนการทำงาน และอีกทั้งยังมีทักษะในการทำงานเป็นทีม การแสวงหาความรู้ ทักษะกระบวนการการแก้ปัญหา และทักษะการจัดการ บนพื้นฐานหลักคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีลักษณะนิสัยที่เสียสละ มีคุณธรรม ตัดสินใจอย่างมีเหตุผลและถูกต้อง และมีจิตสำนึกในการใช้พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมอย่างประหยัดและคุ้มค่า โดยหลักสูตรกลุ่มสาระได้ผ่านการวิเคราะห์พัฒนายึดกรอบตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และส่งเสริมการจัดการหลักสูตรที่เหมาะสมกับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ทำให้หลักสูตรนี้มีเนื้อหาสาระที่มีความเข้มข้น นักเรียนสามารถพัฒนาได้ตามศักยภาพของตน และด้วยความพร้อมของอุปกรณ์การเรียนการสอนด้านเทคโนโลยี และระบบเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกพื้นที่ของโรงเรียน ทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้อย่างต่อเนื่อง ปัจจัยที่ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีนั้น ประกอบด้วยความสามารถของบุคลากรในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี หลักสูตรที่ส่งเสริมสอดคล้องกับเป้าหมาย วิสัยทัศน์ของโรงเรียน อีกทั้งสภาพแวดล้อมและบริบทของโรงเรียนที่ทำให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ทำให้เยาวชนที่จบจากโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรี เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญในการสร้างสรรค์งานวิจัย สร้างสรรค์องค์ความรู้ใหม่ สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมไทยจากสังคมผู้บริโภค เป็นสังคมผู้ผลิตได้อย่างมั่นคงได้ในอนาคต